สวัสดีครับนะครับสวัสดีวันที่ 23 กุมภาพันธ์ 2565 นะครับพบกับอาจารย์อาร์มอีกเช่นเคยแล้วนะครับสำหรับวันนี้นะครับ มีแถมท้ายด้วยลาวพัฒนาด้วยนะครับเอาหน้าสำหรับวันนี้เราก่อนที่เราจะไปดูแนวทางสำหรับวันนี้นะครับฮานอยพิเศษปกติรวมไปถึงฮานอย VIP นะเราจะย้อนไปดูผลของเมื่อวานกันบ้างนะครับว่าเราทำลายสถิติหรือว่าเรามาแนวทางแบบไหนบ้างนะครับเมื่อวานที่จะปังกันมากๆเลยนะครับเมื่อวานนี้นะครับเม็ดเดียวค่อนข้างที่จะชัดเจนเลยนะครับเมื่อวานนี้3เม็ดเดียวนี้มาทุกฮานอยเลยนะครับเป็นไปตามที่ผมบอกเลยนะครับผลที่ออกนะครับ39440นะครับเข้ารูด9เนาะนะครับแล้วก็ปกตินะครับ05534นะครับในห้อง VIP นี้บอกได้เลยนะครับเจาะ34เข้าแบบจุกๆเลยนะครับเมื่อวานแล้วก็ได้ วิ่ง3เม็ดเดียวด้วยนะครับแล้วก็ฮานอย VIP นะครับก็241นะครับ31ก็ได้นะครับตัววิ่งไปนะครับวิ่งรูดไปนะครับก็หลุดไปด้วยนะครับสำหรับสายเจาะไม่เป็นไรนะครับก็ไปได้สายมินิมาราธอนนะครับสำหรับใครที่ยังไม่ได้เข้ากลุ่มนะครับอย่าลืมแอดมาที่ @nw ตอง9นะครับสำหรับไลน์ห้อง VIP นะครับมีน้องๆแอดมินรอคอยตอบแล้วก็เอาเข้ากลุ่มอยู่นะครับ เอาเป็นว่าสำหรับวันนี้นะครับวันที่ 23 กุมภาพันธ์ 2565 เรามาดูแนวทางกันเนาะว่าเป็นยังไงนะครับแล้วก็ ตัวไหนที่จะเป็นเม็ดเดียวสำหรับวันนี้นะครับแล้วก็สูตรข้าวต้มมัดเมื่อวานนี้บอกเลยว่าถ้าใครจับนะครับไปเล่น3ตัวนี้บอกเลยได้แบบจุกๆอยู่เหมือนกันนะครับ ตามนี้เลยนะครับสำหรับวันนี้นะครับเป็น023758นะครับ023758นะครับก็จะเป็น02นะครับ03 07 05 08นะครับ23 27 25 28นะครับ37 35 38นะครับ75 78แล้วก็58ไปกลับตัดตัวเลขที่เราไม่ชอบออกนะครับก็เม็ดเดียวถ้าพูดถึงเมื่อวานนี้ก็มีเบิ้ลเนาะมีเบิ้ลนะครับมีเบิ้ลนะครับ ค่อนข้างที่จะชัดเจนเลยแล้วเมื่อวานนี้3ไหลนะครับเมื่อวาน3ไหลนะครับเมื่อวาน3ไหลค่อนข้างที่จะชัดเจนวันนี้น่ากลัวทีเดียวเลยแหละนะครับวันนี้นะครับ0เม็ดเดียวให้เป็นตัวชงเนาะสำหรับวันนี้อาจารย์ให้0นะครับเป็นสายวิ่งสายมินิมาราธอนสายล่าเสียวนะครับก็รู้ดีนะฮะนักลงทุนจะลงทุนยังไงก็รูดให้เรียบร้อยนะครับกดลิฟต์ขึ้นชั้นบนชั้นล่างให้เรียบร้อยก่อนที่จะไปวิ่งมินิมาราธอนนะครับเอาเป็นว่าสำหรับวันที่ 23 นี้แนวทางฮานอยมีเพียงเท่านี้นะครับก็สำหรับใครที่อยากเข้ากลุ่ม LINE VIP นะครับบอกได้ว่ามีทุกแนวทางจริงๆนะครับไม่ว่าจะเป็นแนวทางต่างประเทศรวมไปถึงแนวทางทุกๆ15 นาทีนะครับแอดมาที่ @nw ตอง9ได้เลยครับบอกได้ว่าห้องเรือนลายเรือนราชครูนะครับสุดปังจริงๆนะครับ @nw ตอง9นะครับหรือลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับสำหรับวันนี้นะครับก็มาต่อกันด้วยลาวพัฒนาเลยนะครับลาวพัฒนานะครับลาวพัฒนานะครับ ลาวพัฒนานะครับงวดที่แล้วนี่บอกเลยครับว่าสุดปังเหมือนกันนะให้2 4ไปนะครับก็เข้า2แบบจุกๆเลยนะครับ2เม็ดเดียวนะครับถ้าวิเคราะห์จากงวดที่แล้วแล้วเนี่ยนะครับก็วันนี้นะครับผมให้8นะเม็ดเดียวสำหรับวันนี้นะครับเด่น8รอง9นะครับเด่น8รอง9ให้8เป็นตัวดำเนินการนะครับ8เม็ดเดียวนะครับวิ่งบนรูดล่างหรือสายล่าสายเสียวเม็ดเดียว8เม็ดเดียวเน้นๆเลยนะครับสำหรับใครที่ยังไม่ได้เข้ากลุ่มอาจารย์ขอย้ำอีกทีนึงนะครับแอดมาที่ @nwu ตอง9ได้เลยนะครับแล้วก็ฝากกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับเพื่อไม่พลาดการติดตามทุกคลิปทุกแนวทางดีๆแบบนี้จากอาจารย์อาร์มเรือนราชครูนะครับผม แล้วเข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็สามารถคอมเมนต์นะครับพูดคุยเป็นกำลังใจให้กันได้ตลอดนะครับสำหรับแนวทางดีๆแบบนี้นะครับที่ช่องอาจารย์อาร์มเรือนราชครูนะครับเอาเป็นว่าสำหรับวันนี้ก็ขออวยพรให้นักลงทุนทั้งหลายนะครับโชคดีมีชัยแล้วก็ขอให้ได้กำไรอย่างงามแล้วก็ล้นหลามนะครับโชคดีมีชัยครับสวัสดีครับ